สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันแต่เช้าเติบครับพี่น้อง ออกหมายมาตั้งน้ำน้อยครับมื้อนี้ น้ำน้อยๆขึ้นปุ่มแล้วครับนั่งล่องมือ ออกมาผู้เดียวครับมากับผาสันเท่านี้ครับผาอีกินพี่น้อง ตอนนี้ก็ ตะเวนมันอยู่ต่ำอยู่บน เป็นหกสี่มุม เข้าไม้นี่แหละพี่น้อง ลองเบิ่งมันเป็นอะไร แดดมาไล่ก็ทีนี้คือเอาหรอวะ นั่งซ้ำตะเวนมาครับ เพื่อได้เซ็ตแต่ตัว กันบ่มีก็สิง่ายนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับ แต่เสามันเป็นสี่เหลี่ยมๆมันห่มเนาะ แดดบ้านเด็กนั่น ติดตามมึงพี่น้องมันจะเป็นยังไง ว่ามันจะมีตัวบ่มัน โดนแท้ๆโดนแน่โดนแน่ อู้ไปไกลจ้ะ ปื้อพี่มาพี่เพียง โอ้ ของแล้ว อุ้ย เพี้ยฮอดเพี้ย ปื๊ด นี่พี่เล่นฮอดพี่ คือบ่ดินป่ะนี่ โอ้โอ้โอ้ดินอยู่ อยู่ไสล่ะ มันมีไม้เด้ตั้งแต่พี่น้องไอ้หมองนี่ โอ้โห โอ้พุ่นเชือกครับ พุ่นเชือก โค้งจากพี่ พุ่นเชือกพี่น้อยพุ่น โอ้ย พุ่นฟองอยู่พุ่น อ๋อดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ หลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว เสาเสา เสาเสา หลุดหลุดแล้ว หลุดหลุดแล้วหลุดแล้ว นี่ หลุดแล้วหลุดแล้ว ลงยากเนี่ยเดี๋ยวบัด ใส่ละ ยกขึ้นรถยัง ข้ามไพ่อีกแล้วเนาะ นี่ยกขึ้นเลย นี่ เฮ้ย ใส่กำลังกินพี่น้อง ไปเดี๋ยว โยนลงไปเลย ปลดไว้ข้างล่างนะ เอาเชือกอะไรของกองกองระบาด โอ้ ยะ ของไปจังไหนไม่ได้บัด ฮะ ไปพูด อ้าวสิได้ลงคือเก่าแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวลงพี่น้องลงลง ลงมาอยากมองจังสิ อืม อืม นั่งข้าวเดียวพี่น้อง หนึ่งแต้มพี่น้องที่ไม่ดีนะ ไปเข้าไม้ต่อครับ มาพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับ โอ้ ยิ่งอยู่พี่ดินมาหอดพี่พี่น้องเพี้ย ปื๊ดสนุก มันมีไม้ได้อยู่นี่ ของปล่อยไว้เข้านึงกันเลยว่าดินหลุดโอ้ยใกล้เติบ กันเพราะทันละหำเปียกแท้ๆพี่น้อง ดินหลุดออกจากไม้ก็เฝ้าเสา แดดเริ่มสิ มาแล้ว โฮมกับชีวิตแล้วพี่น้อง เดี๋ยวโฮมวิดนี่ก็ ใหญ่มองกันแล้ว ลุ้นต่อครับ หามันพออีก แดดไล่แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาใหญ่ไม้นะครับ ปลาก็จะบ่ นั่นแหละ ไปพี่น้องพอกันอยู่ไม้ไหมเลยครับ มาพี่น้องมา เข้าไม้นี่แล้วมั้งครับ ไม้นี่เป็นไม้เก่าครับ ไม้เก่าแต่โดนเติมแล้วบ่ได้เข้ามา เดี๋ยวมาหลุดเหมือนกันพี่น้องสิมีตัว ว้าเสียงกาเว้ากัน โอ้ย ปะกัวพี่น้อง ยิงหาง <laughs> จักหัวจักหางอยู่ไหนแล้ว จะหลุดบ่ อ้าวลูกดอกของยังวะ โอ้ย โอ้ยขาดซะนอนเนี่ยขาดซะนอนพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว สามีก็จะลงจิวะ เดี๋ยวไว้นี่ก่อนครับ สิลงไปเอา อู้เสียงปลาขึ้น ลูกดอกคือยังของเอียงเนี่ย ก้อนเนี่ยเด้ ปลาสีขาวพี่น้อง เดี๋ยวเห็นแต่ดำๆคุ้มคุ้ม ดึกไปโดนหาง อุ้ยขึ้นซ้ำโอ้ย โอ้มันยันคนบ่ได้ลงสิวะ ลูกดอกหลุดออกมาแล้ว โอ้ย มันยังโอ้ยงามไหม โอ้ย ยันคนบ่ได้ลง แต่อีกหัวแต่พี่น้อย เห็นเริ่มดำ ดึกมัวลงไปถือค้างครับนี่ <laughs> กลางหางอยู่ กลางอยู่ ไปพี่น้องเต็มสองแล้วขอปลดก่อน ง่ายมองเลยดิ ปลดแล้ว ว่าที่เขาไม้อีกบ่ได้เขาลบเลยพี่น้อง สิได้สองแต้มซ้ำนี่นะครับ ถือมากแห้งหมดปลากันเลย <laughs> ปรากฏถือหาง ถือหัวกลางได้เลย กลางหางพี่น้อง เห็นแต่กุ้มกุ้มอยู่ดึกไป ติดหางพอดี น้ำมองนี้มันเป็นยังไงพี่น้อง ว่าสินั่งคือจะบ่นั่งเอาเครื่องมือครับมือนี้ ประมาณ บ่ายแล้วนี่ เที่ยงที่บ่ายนะพี่น้อง เป็นสิได้ข้ามน้ำไปนี่ครับรถอยู่ฝากไปนี่นะ ข้ามน้ำตรงนี้นะประมาณ เพียงของเขาเนี่ยพี่น้อง ก็จะสองแต้มครับพี่น้องมือนี้เครื่องมือครับมือนี้ มาเครื่องมือ ไปสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้ายังพอไหม ไป ข้ามน้ำไปหารถครับรถอยู่ฝั่ง ไปพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าครับ